อันหนึ่งที่จะต้องเข้านะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเรานะคือสรรพากร สรรพากรต้องเข้านะฮะเพราะว่าอย่างผมอะที่บริษัทผมก็จะเชิญสรรพากรมาตลอดอยากมาตอนไหนมาได้เลยเพราะผมชัดเจน เพราะผมไปอ่านงบกำไรขาดทุนน่ะงบปี62กำไร 700,000 กว่าบาท ปี63กำไร2 ล้าน 3 ล้าน64 65จน66อ่ะ2 ล้าน 3 ล้านถึงมากสุดมี4 ล้าน
อืม
ผมถามว่าเบ็ดเสร็จอะ62 63 64 65 66 5 ปีเอเวอเรจอยู่ที่ประมาณละ2 ล้าน5 ปี10 ล้านนี่ไงอ่ะมาเนี่ยผมอาจจะอ่านผิดอ่านถูกเชิญนะ
เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยประมาณนี้นะ
คุณคิดดูว่าคุณแพรรี่คุณบวกที่อ่ะ4บวก4เป็น8 9 10 11 12 13อ่ะผมให้ไปเลย14 ล้านทำงานมา5 ปี
อืม
5 ปีกำไร14 ล้านพอไหมที่จะซื้อซุปเปอร์คาร์เต็มบ้าน
อย่าซุปเปอร์คาร์เลยครับ
โอ้ยคันหนึ่งเขาต้อง40กว่าแล้วนะ
ริชาร์ดมิลเรือนหนึ่งเนี่ย
นะก็นี่ไงเราจะพูดและพอไหมที่เขาจะเอาเงิน
นะก็ 10 กว่าล้านแล้ว
มาโปรยแจกทำคอนเทนต์แบงค์พันเป็น10 ล้าน พอไหมที่เขาจะทำตัวแบบโอ้โหอยู่คนละชั้นฟ้าเหยียบดินไม่ติด
แต่เขาบอกเขามีหลายบริษัท
อาจจะทำอะไรก็เชิญตามสบายแต่พอไหมที่เขาจะซื้อกระเป๋าใบละ9 ล้าน
อืม
เพื่อถือเล่นไปมา
Hermes
ผมบอกเลยถ้าสรรพากรไม่เข้าอันนี้ผมถือว่าเป็นประชาชนนะผมมีสิทธิ์ที่จะต้องได้ภาษีจากเขาในการมาใช้จ่ายเพราะเป็นสิทธิ์ของประชาชนไม่ได้ยุนะแต่ต้องไป
อืม อืม อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้สิทธิ์ความเท่าเทียมเสมอภาคคุณเข้าที่อื่นได้คุณต้องเข้าที่นี่ได้
อืม ครับ
นะฮะโชคดีนะที่มีคลิปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองเดี๋ยวเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เดี๋ยวพอเวลาที่มีการทำหลักฐาน ชื่อรถก็ไม่ใช่ผมนะ
อืม
ชื่อไอ้นี่ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สมอ้างแล้วว่าใช่ต่อให้มันไปเปิดแล้วมันเป็นชื่อคนอื่นยังไงก็ฝากไปติดตามไปด้วย นะฮะเพราะว่าชื่อบริษัทแกก็ไม่เอาเป็นชื่อแก
อืม ครับ
เนี่ยถามจริงๆจดทะเบียนบริษัทหรือเปล่าคุณแพรรี่
หนูนิติบุคคลหนูแกะ
แล้วเป็นชื่อเราไหม
หนูชื่อหนูเลย
แสดงว่ามีพฤติกรรมที่ตรงไปตรงมา
ผมรู้ชื่อผมเลย
เป็นกรรชัยกำเนิดพลอยผมก็ชื่อผมเป็น CEO ด้วย
เออ
ผมตั้งสมมุติฐานไม่ได้หมายถึงบริษัทของแกบริษัทใดๆที่คนที่ action อยู่ข้างหน้า
อืม
ทำทุกอย่างทั้งการตลาดการหาตังค์การทำคอนเทนต์การทำทุกอย่างแล้วไม่มีชื่อในบริษัทอ่ะ คุณแพรรี่คุณคิดยังไง
ทำแม่งมากเลยค่ะ
ทำไม
รู้สึกแบบหนูขอแจ้งว่ารู้สึกมันทำแม่ง
มากกว่าเขา